ใกล้จะได้เป็นคุณแม่แล้ว ท้อง 3 เดือนแรกนี้มีอะไรที่แม่ท้องควรรู้บ้างนะ ยินดีด้วยนะคะที่กำลังจะเริ่มต้นการเดินทางครั้งสำคัญ ช่วง 3 เดือนแรกหรือไตรมาสแรกนี้ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากค่ะ ร่างกายของคุณแม่กำลังปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเจ้าตัวน้อยในครรภ์ก็กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว สิ่งสำคัญอันดับแรกเลยคือการดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ การทานอาหารที่มีประโยชน์ ครบ 5 หมู่ เน้นโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ เป็นเรื่องจำเป็นมากๆนะคะ หากมีอาการแพ้ท้อง คลื่นไส้อาเจียน ลองหาเมนูที่ทานง่าย ย่อยง่าย ทานทีละน้อยแต่บ่อยๆ จะช่วยได้ค่ะ และอย่าลืมดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอด้วยนะคะ นอกจากเรื่องอาหารแล้ว การพักผ่อนก็สำคัญไม่แพ้กัน พยายามนอนหลับให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการยกของหนัก หรือกิจกรรมที่ต้องใช้แรงเยอะๆ หากมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดท้องมาก มีเลือดออก หรือมีไข้สูง ควรรีบปรึกษาคุณหมอทันทีนะคะ การฝากครรภ์กับคุณหมอตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะช่วยให้เราได้รับการดูแลอย่างถูกวิธี และคลายความกังวลไปได้เยอะเลยค่ะ จำไว้ว่าทุกการดูแลเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ คือการสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับลูกน้อยในอนาคตค่ะ ขอให้คุณแม่และเจ้าตัวน้อยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ